สวัสดีนะครับวันนี้ที่วันที่สนามกีฬาชนโคเสาธงนะครับเจ้านี้จะพาไปดูวัวทำการชนในรอบวันที่สิบสี่กับสิบห้าธันวานะครับที่จะคุยเจ้าของวัวนะครับว่าในว่ามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ความทึ่งวัวชนนะครับสวัสดีครับนายว่าสองคน
สวัสดีครับ
ผมมาที่มาสายวัวชนนะครับน้องวัวนี่ชื่ออะไรครับนายว่า
นิลท้องลายเพชรชุมทางครับ
ครับผมขอสวัสดีครับพี่เบ้าสองคนชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อจ๊อบครับ
ครับผมอยู่ใครคนไหนครับ
ไก่โกเพชรชุมทางครับ
ไข่โคเพชรชุมทางนะครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรขออีกทีพี่
นิลท้องลายเพชรชุมทางครับ
หรือว่านาบิว
นาบิวครับ
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับนายว่า
อาปีว่า
อาปีว่านะครับไปรู้ทายาทได้บ่จำได้ไหม
ไม่ครับ
เมษานะครับพาเขาชมมันกี่ไฟแล้วครับ
นึ่งครับ
หนึ่งไฟหนาได้มาพี่
นาจะนาทีนี้ครับ
นาทีมันกี่นาทีครับ
ชิบว่านาที
สิบว่านาทีนะครับทุกคู่รอบนี้วางกี่นาทีครับ
ปีนี้แบบ
ยี่สิบวิชาหลังชนแง่รอบนี้
เรื่อยๆไม่แก้แบบ
เหลือๆนี่ครับแต่คลาสสิกนะครับ
ครับ
ทุกคู่รอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
ครับ
ดมไหลเกเรไหม
สมบูรณ์ ไม่ครับ
ไม่ดมไม่หลายไส้ดีนะครับเดินมันกิโลครับ
ตรงตามลูก
สองสามโลนะครับยานี่ให้เองโดยเช้าทีมงานนายนุ่งแปลงเอง
ห้าเองครับ
ให้เองนะครับเราถึงวันชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าสองสองคนดันนิลท้องลายเพชรชุมทางนี้มีความสดความรองความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบได้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าวันชนก็เต็มร้อย
ครับ
เท่านี้สกิลได้ชนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะอยากให้พาทั้ง เอฟ ซี ไปตามของนาบิวลำนี้หน่อยครับ
วันที่ที่สี่สิบห้าธันวานี้ควักเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้นาบิวกันครับ
ครับผมให้เอาชัยชนะเอาเงินลงกันนะลูกขายแล้วครับพี่บ้าพาทั้ง เอฟ ซี หน่อย
อ่าวันที่ที่มาก็เป็นแรงใจแรงใจให้นาบิวเลยครับ
ครับผมให้เพื่อนๆชาวลุงซ่องมาเอาแรงใจแรงแชร์นาบิวเอาเงินลงกันแล้วขายนะครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นแรงใจกับนิลท้องลายเพชรชุมทางนะครับหรือว่านาบิวนะครับได้ที่สนามกีฬาเชียงโคทุ่งซ่องนะครับเอ้ยเราจะทำงาน ที่สนามกีฬาเชียงโคทุ่งเสาธงนะครับรอบนี้เสาธงทำงานชนสองวันนะครับสิบสี่กับสิบห้าธันวาส่วนนาบิวทำงานชนหนึ่งล้านสองแสนบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงก็อย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับยังไงผมค่อยนาบิวออกเบี้ยวชนะเอาเงินลงกันลาลูกขายนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ